สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมพระสมเด็จชินบัญชรนะครับ สร้างบรรจุกุนะครับ รุ่นเศรษฐีหมื่นล้านวัดหัวกระบือนะครับ วัดหัวกระบืออายุครบ สองร้อยห้าสิบแปด ปีนะครับผม นี่ก็จะเป็นกล่องเดิมๆของทางวัดเลยนะครับ นี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับผมครบรอบ สองร้อยห้าสิบแปด ปีนะฮะผม อ่าก็ตรงกับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะฮะ จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ วัดหัวกระบือนะครับ จัดสร้างขึ้นเมื่อพศสองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับผม อ่าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ก็ครบ อายุวัดพอดีนะครับ สองร้อยห้าสิบแปด ปีนะฮะ จัดสร้างโดยหลวงพ่อสละนะครับผมเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะฮะ นี่นะครับผม อ่า โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เรามาเปิดชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะฮะ จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ หลวงพ่อสละนะครับ ท่านนะครับมาเป็นเจ้าวาดวัดหัวกระบือนะฮะ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ จากข้อมูลที่ผมได้มานะฮะ อ่า นี่ก็จะเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของท่านนะครับสำหรับ อ่า พระสมเด็จนะฮะ รุ่นนี้นะครับผมก็จะออกใน งานบรรจุกุนะครับ กับสร้างอุโบสถนะครับผม อ่า ราวๆปี สามเก้า นะฮะ สามแปด สามเก้า นะฮะ โอเคครับ เรามาลงกล้องกันดีกว่าฮะ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่นะ เรามาชมเนื้อหามวลสารนะครับ เนื้อหามวลสารก็จัดจ้านนะครับผม นี่นะฮะ เป็น พระสมเด็จพิธีใหญ่นะครับ จากข้อมูลที่ได้มานะฮะ อ่า รู้สึกจะเป็นพิธีกาญจนาด้วยนะฮะ กาญจนาภิเษกนะครับ ปีสามเก้านะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ อ่า สำหรับหลวงพ่อสละแล้วท่านก็เป็นเจ้าวาด วัดหัวกระบือนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะฮะ อ่า ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็ มากมายเลยนะครับ อ่า นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของท่านนะครับ นี่นะฮะ ที่ท่านปลุกเสกนะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ สำหรับด้านหน้านะครับ อ่า ด้านหลังนะฮะ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็น ปั๊มรูปเหมือนนะครับ สมเด็จพุทธจารย์โตนะฮะ เห็นไหมฮะ อ่า แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีตาปั๊มมาให้นะครับ นี่เขาจะปั๊มมานะฮะ อ่า ถ้าเก็บดีๆนะครับ ตาปั๊มก็จะ ชัดเจนนะครับ อ่า สำหรับองค์นี้ก็ ตาปั๊มก็จะจางๆแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ก็ยังหลงเหลือ ให้เห็นอยู่นะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้มีคำว่าที่ระลึกนะครับ ที่ระลึกสมเด็จ พุทธาจารย์ โตนะครับพรหมรังสีนะครับผม นี่ เป็นลายเส้นจมลงไปนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ ราคาก็เล่นหากันยังไม่แพงนะครับ อ่าสำหรับพระสมเด็จรุ่นนี้ราคาเล่นหากันหลักร้อยกลางๆนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามมากๆครับ เนื้อหามวลสาร นะฮะตรงนี้ก็จะมีกระเทาะออกนะครับ นี่เนื้อหามวลสารด้านในนะฮะ เนื้อก็จะละเอียดเลยนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับคลิปใหม่ๆของผมนะครับว่าผมจะเอาอะไรมาให้ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับผม ส่วนใครมีเหมือนผมนะครับหรือว่าถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเอาพระสมเด็จ วัดหัวกระบือนะครับมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะฮะสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดี ครับ